ก่อนที่ท่านจะพบกับความหลอกหลอนจากดวงวิญญาณที่เร่ร่อนขอเชิญทุกท่านกดติดตาม และกดตีระฆัง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งเมื่อมีผีตนใหม่ออกอาละวาด ปีศาจบ้านร้าง เพราะไอ้วินคนเดียวแท้ๆที่กระเหี้ยนกระหือรือนักหนาที่จะเข้าบ้านนี้ให้ได้ มันยืนยันว่าเราจะพบกับขุมทรัพย์มหึมา ไอ้พวกแก๊งอื่นๆน่ะตาถั่ว มองไม่เห็นว่าที่นั่นคือผ้าขี้ริ้วห่อทองชัดๆ ข้าไปดูลาดเลามาหลายวันแล้ว มีแต่เด็กกับคนแก่สองคน ผู้หญิงกับผู้ชาย คงไม่ใช่ผัวเมียหรอกวะ ตาแก่นั่นเป็นเจ้าของบ้าน ส่วนยายเฒ่าเป็นคนรับใช้เก่าแก่มากกว่า อ่ะและไอ้เด็กนั่นล่ะอ๋อไอ้หนูราวเจ็ดแปดขวบเอง ไอ้วินเทเหล้าเข้าปากในคาเฟ่ย่านพงเพชร นักร้องวัยอ้อกำลังบิดสะโพกล่อไอ้เข้ไอ้โขงกระโปรงสั้นๆบานแฉ่งดีแท้คงเป็นหลานตาแก่หรือยายแก่นั่นแหละ มันยังไว้ผมจุกแบบเด็กโบราณเลยว่ะ ผมจุดบุหรี่สูบ หนังตาข้างซ้ายเขม่นยิกยิกยังไงพิกล บ้านหลังนั้นอยู่ในซอยใกล้ๆกับคาเฟ่ที่เรานั่งแช่กันอยู่นี่เองตอนนี้ก็ปาเข้าไปเกือบตีหนึ่งแล้ว แขกส่วนใหญ่เป็นผู้ชายนักเที่ยวกำลังรอคอยแฟชั่นโชว์ ที่มียอดพทูหุ่นเจ๋งๆราวหกเจ็ดคน มาทำการโชว์ชุดอาบน้ำในตอนแรก พอขึ้นเพลงที่สองก็เปิดอกอวบอันให้เราทัศนากันเต็มที่ สลับด้วยการหามาลัยไปตามโต๊ะต่างๆให้กอดจูบลูบคลำได้ตามสบาย ท่ามกลางเสียงหัวเราะเฮฮาของแขกขี้เมาทั้งหลายแหล่ควันบุหรี่ตลบอบอวนแต่ไม่มีใครแยแส ก่อนจะลงเอยด้วยการเปล่าเปลือยล่อนจ้อนเหมือนทารกแรกเกิดให้แขกจ้องมองกันตาแทบถลนมีการล่ามาลัยในรอบสุดท้าย คราวนี้เจ้าหล่อนจะขึ้นมานั่งตักให้แขกไขว่คว้าคลึงคำย่ามใจแต่ถ้าใครทำเฉยๆน้องหนูก็จะจับมือเข้ามาวางแปะบนหน้าอกหน้าใจอลองช่องของหล่อนเอง บางคนถึงกับใจถึงขนาดคว้ามือแขกลงไปคลำคลึงซอกซอนตามหน้าท้องและวางขาหล่อน เพื่อแลกกับมาลัยน้ำใจ ตอนนี้ทัศนานักร้องสาวๆขาวจั๊ว กำลังหมุนตัวเข้ากับจังหวะเพลง ให้กระโปรงสั้นๆปลิวเปิดขึ้นมาโชว์ซับในบางๆเฉียบของหล่อน ถือซะว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยไปก่อนก็แล้วกัน ยิ่งดึกแขกยิ่งแน่น เพราะต้องการดูแฟชั่นโชว์แก้มเหล้าอย่างว่า บางคนทนไม่ไหว ตกลงกันได้ก็ไปลงเอยกันที่โรงแรมเกาลูนในย่านนั้นเอง บอกตรงๆว่าผมไม่ชอบบ้านหลังนั้นเอาซะเลย เคยผ่านไปดูสองสามครั้งเป็นตึกสีน้ำตาลสองชั้นหลังใหญ่คงจะปลูกมาตั้งห้าสิบกว่าปีแล้วมั้งเผลอๆก็ก่อนสงครามซะอีกดูมันทรุดโทรมเต็มทีอย่างกับบ้านร้างน่ะแถมต้นไม้ต้นไร่ขนาดใหญ่ขึ้นร่มครึ้มอีกต่างหาก ทั้งมะม่วงมะขามจามจุลีและต้นไทร ตอนกลางวันก็เปล่าเปลี่ยวพอแรงอยู่แล้วเห็นเงาคนผ่านไปวอบวอบแวมแวมยิ่งกลางคืนด้วยแล้วสงบเงียบปิดไฟมืดสนิท น่าเยือกเย็นวังเวงใจยังไงชอบกล แต่ไอ้วินก็คะยั้นคะยอผมจนใจอ่อน ตกลงกันว่า เราจะออกไปทำงาน ก่อนที่แฟชั่นโชว์จะมา เพราะตอนนั้น พวกผู้ชายส่วนใหญ่จะแห่แหนกันเข้ามาเบียดเสียดกันในคาเฟ่แห่งนี้จนไม่มีโต๊ะว่าง ไม่ต้องกลัวใครจะมาวุ่นวายให้เราเดือดร้อน ไอ้วินรอบคอบพอที่จะกำหนดเวลาสายตรวจผ่านไปหยกๆแล้วเราก็เข้าไปจัดการขนย้ายทรัพย์สินเท่าที่จะหอบกันมาได้ ขึ้นแท็กซี่ของไอ้เหิมเพื่อนร่วมก๊วน บึ่งไปเก็บของที่บ้านเช่าหลังวัดเสมียน ก่อนจะจัดการแปรเปลี่ยนให้เป็นเงินทองมาแบ่งปันกันต่อไป ดูๆแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เฮ้ยไอ้ทอน เพื่อนผมเรียกพลางพยักพเยิดหน้ามาที่ประตูกระจกไอ้เหิมมาแล้ว ก็ดี ให้มันรอเราสักสองแก้วย้อมใจหน่อย แล้วเราจะได้รีบจัดการให้เสร็จๆไปเลย คืนนี้ไม่รู้เป็นไงข้าชักง่วงนอน เออข้าก็เหมือนกันเผลอๆเสร็จแล้วเราจะได้ไปนอนกันยาวเลย ไอ้เหิมเดินเข้ามาที่โต๊ะ ปากคาบบุหรี่อัดควันจนปลายแดงวาบ ร่างเตี้ยล่ำทรุดนั่งข้างไอ้วินเด็กเสิร์ฟเข้ามารินเหล้าให้ โฆษกประกาศว่าคณะแฟชั่นโชว์กำลังจะมาถึงแล้ว ทีแรกไอ้เหิมจะรออยู่ในรถ แต่ไอ้วินบอกให้เข้าไปช่วยขนของด้วยกัน จนกระทั่งก้าวเข้ามาในเขตบ้าน ตอนใกล้ตีสอง อากาศยามดึกของฤดูฝนค่อนข้างเยือกเย็น ยอดมะขามไหวซ่าจนไอ้เหิมแหงนหน้าขวับ ค้างคาวบินพึบๆเล่นเอามันกระเดือกน้ำลายลงคอ ท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนฝนจะตก ดีนักละอากาศแบบนี้ทำให้ชาวบ้านทุกคนหลับอุตุอยู่ในบ้าน ไม่ออกมาสอดส่ายสายตายุ่งกับพวกเรา โดยเฉพาะในบ้านหลังนั้นก็เปล่าเปลี่ยวมืดทึบ ราวกับพลัดหลงเข้าไปในโลกใหม่ ที่สงบเงียบเยือกเย็น ปราศจากคนรู้เห็นแต่ผมอดเสียวสันหลังไม่ได้ว่ามันช่างไม่ผิดอะไรกับโลกร้าง ไอ้เหิมงัดไฟฉายดวงเล็กๆขึ้นมาส่องประตูเก่าคร่ำคร่าจนสีล่อน ขยับจะล้วงซากุไลกับกุญแจผีออกมาด้วยความรอบคอบก็พอดีประตูเปิดแอดออกซะก่อน อะไรกันวะ เสียงแท็กซี่โจรอุทานเบาๆ แต่ไอ้วินไม่แยแส ก้าวเข้าไปทันทีพรางสายไฟฉายไปรอบๆส่วนไอ้เหิมรีบก้าวตามเข้าไปติดๆแต่ผมยังอดชำเลืองไปทางประตูใหญ่กับเรือนแถวชั้นเดียวที่หมอบตะคุ่มอยู่ทางด้านในไม่ได้ ที่นั่น ดับไฟมืด และเงียบเชียบยายแก่กับเด็กหัวจุกนั่นคงจะเข้านอนกันหมดแล้ว ข้างบนก็เหลือแต่ชายชราเจ้าของบ้านคนเดียว ผมรีบก้าวตามเข้าไป ปิดประตูใส่กลอนอย่างรอบคอบ โอ้โหขุมทรัพย์จริงๆเว้ย เสียงไอ้วินอุทานเบาๆเมื่อมองเห็นเครื่องประดับหลากหลายทั้งภาพเขียนเก่าๆที่ประสบการณ์สอนให้รู้ว่า มันสูงค่าถ้าตาถึงพอ แก้วเจียระไน เครื่องลายคามแจกันจีนโทรทัศน์และเครื่องเล่นจานเสียงแบบโบราณ นักสะสมเงินต่างๆนิยมชมชอบกันนัก ขึ้นไปข้างบนดีกว่าวะ พวกเครื่องเพชรเครื่องทองคงอยู่บนนั้น เผลอๆเราได้เงินสดเป็นฟ่อนๆ เพราะคนแก่ๆหัวโบราณชอบเก็บเงินสดไว้ในบ้าน เดือนก่อนเรายังเคยกวาดจากบ้านแถวแจ้งวัฒนะมาเป็นแสนเลยจำได้ไหม ไม่มีใครคัดค้านคำพูดของไอ้เหิม มันเลยรีบเดินขึ้นบันไดเวียนไปชั้นบน มีพรมเก่าๆขาดขาดปูตลอดกระทั่งถึงห้องโถงที่วับแวมไปด้วยแสงไฟฉายกราดวูบวาบ ราวในตาผีกระสือ บรรยากาศดูอับทึบ กลิ่นสาบสางอวนอบกบกลุ่นแผ่ซ่านอยู่รอบๆทำให้ผมนึกอึดอัดแทบจะหายใจไม่ออก ภาพเขียนแพรวๆอยู่ตามข้างฝา ล้วนแต่ขุนน้ำขุนนางเหรียญตราเต็มอก ผู้หญิงสมัยโบราณแต่งตัวแปลกๆตัดผมสั้นแต่สายตาของภาพเขียนเหล่านั้น ดูเหมือนจะหันมองเราทุกอิริยาบถ เอาห้องไหนดีวะไอ้เหิมกระซิบไอ้วินเม้มปากอยู่ครู่หนึ่งคล้ายกำลังจะตัดสินใจว่าเข้าห้องไหนก่อนก็พอดีเสียงนั้นดังขึ้นกระทันหันหิวน้ำเว้ยหิวน้ำเหลือเกิน ชั่วขณะหนึ่งพวกเรายืนตัวแข็งทื่อคล้ายถูกสาปไปตามๆกันอย่าเอียดอย่าเอียดเอาน้ำให้กินหน่อยข้าหิวน้ำใจจะขาดแล้ว มันเป็นเสียงสั่นเครือของชายชราคนนั้นนั่นเองผมเงี่ยหูฟังจนแน่ใจว่ามันดังมาจากห้องทางด้านซ้ายมือ รีบพยักหน้าให้ไอ้เหิมส่วนไอ้วินก็ได้ยินเหมือนกันมันปราดเข้าไปเปิดประตูออกทันที ไม่ได้ควักมีดหรือปืนออกมาเลย ชายแก่คนเดียวจะมีอะไรมาต้านเราสามคนได้ อากาศยิ่งทวีความหนาวเย็นเหมือนพลัดเข้าไปในดงน้ำแข็ง กลิ่นสาบสางก็ดาวจะรุนแรงยิ่งขึ้นจนไอ้เหิมทำจมูกฟุดฟิตใจเย็นๆเว้ยเดี๋ยวได้ทรัพย์สินแล้วเราก็เผ่นกันละโอ้ยหิวน้ำเสียงนั้นทำให้ไอ้วินกราดไฟฉายพบเตียงเหล็กสูงๆแบบโบราณมีเสาสี่ต้นมุ้งเก่าๆพาดอยู่ข้างบนแต่หน้าเตียงแหวกออกรวบไว้เห็นชายชราผายผอมมีแต่หนังหุ้มกระนอนอยู่อย่างเดียวดายผ้าห่มสีน้ำตาลคลุมร่างเอาไว้แค่คอ ผมสีขาวดุดร่วงจนโกรน เปิดไฟดีกว่าไอ้เหิมไอ้วินสั่งโดยไม่หันมามองเราจะได้เห็นชัดๆหน่อยไม่แน่นะเว้ยขุมทรัพย์อาจจะอยู่ในห้องนี้ก็ได้สิ้นเสียงเปิดสวิตช์ไฟห้องก็สว่างจ้าเสียงแชะจากสวิตช์ไฟ ทำให้ห้องสว่างจ้ามาจากเพดาน มีเสียงไอเบาๆน่าสมเพชพวกเราสืบเท้าเข้าไปหาช้าๆความเวทนาผุดวูบขึ้นมาถ้าผมต้องแก่เฒ่าและเดียวดายอยู่แบบนี้เล่าหิวมากหรือลุง อ๋อขวดน้ำบนโต๊ะนี่ไง ผมพึมพำเห็นในตาสีน้ำข้าวจมลึกอยู่ในเบ้าจ้องมองออกมาจากใบหน้าเหี่ยวแห้ง ไม่ผิดกับผีตายซาก ปากยับย่นบุบบุ๋มแห้งเกราะเสียงแหบเครือแทบไม่ได้ยิน หิวน้ำหิวน้ำเหลือเกิน ได้สิลุงผมจะลินให้ กูเองไอ้วินตวาดปัดมือผมก่อนจะเอื้อมมือไปที่ขวดน้ำฝุ่นจับเคลอะทำท่าว่าจะจ่อปากให้ชายเฒ่าแต่แล้วมันกลับหยุดชะงักอย่างมีชั้นเชิงลุง บอกมาก่อนว่าเก็บเครื่องเพชรเครื่องทองเอาไว้ที่ไหน แล้วเงินสดอีกล่ะเฮ้ยให้แกกินน้ำก่อนเถอะว่าสงสารแกชายแก่แลบลิ้นสีแดงๆราวกับตุ๊กแกออกมาเลียปาก แววตาที่มองสบตาผมบ่งบอกถึงความขอบใจแวบก่อนจะเหลือบไปมองไอ้วินอย่างจงเกียรติจงชังข้างไอ้เหิมกระเถิบเข้ามาเบียดผมทำไมหนาวจังเลยวะเมื่อตะกี้เงาใครผ่านแวบๆอยู่ข้างหลังข้าก็ไม่รู้ หุบปากสักทีเว้ยไอ้วินคำรามโดยไม่หันมามองก้าวเข้าไปประชิดเตียงเหล็กฝุ่นจับหนาจนน่าเอะใจ เอ้าบอกมาว่าเก็บทรัพย์สินไว้ไหนไอ้แกไม่งั้นอย่าหวังเลยว่าจะได้แดกน้ำ เร็วๆเว้ยพวกกูจะรีบไป ผมถอนใจด้วยความอึดอัดอยากจะให้ชายชราบอกซะให้หมดเรื่อง แกจะได้ดื่มน้ำให้หายอยาก แต่ใบหน้าเหมือนมีเพียงผิวหนังบางๆหุ้มกระโดกกับส่ายไปมาไม่มี ไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะ เสียงแหบโหยทำให้ผมขนลุกซ่าถอยออกมาก้าวหนึ่งอย่างลืมตัวแต่ไอ้วินเค้นเสียงหัวเราะกล้าว ไม่มีเหรอวะ ปากแข็งนักไอ้สัตว์แกนี่ งั้นแดกแบบนี้เป็นไง ขาดคำมันก็เทน้ำจากขวดใส่หน้าชายเฒ่า หัวเราะราวกับคนบ้า ก่อนที่เสียงนั้นจะขาดหายไป เมื่อน้ำที่หลั่งไหลลงมาเปอะใบหน้าราวซากศพกลับกลายเป็นสีแดงฉานไม่ผิดกับเลือดสดๆเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันวะไอ้วินพังงะหน้า ยอดไม้สะบัดเกลียวกราวราวกับเสียงใครกลุ่มหนึ่งหัวเราะครืนแต่ชายเฒ่ากลับแลบลิ้นสีแดงหน้าสยองออกมาเลียน้ำเลือดข้นๆกินอย่างเอร็ดอร่อยข้าบอกแล้วว่าไม่มีอะไรเลย แต่ข้าหิวหิวมานานแล้วชั่วขณะหนึ่ง ผมยืนตะลึงพรึงเพริดเหมือนถูกสาป เสียงไอ้เหิมคลางกระเสาราวคนไข้หนัก ส่วนไอ้วินแช่งด่าหยาบๆคล้ายๆกระชากผ้าห่มเปิดเลือดเป็นดวงๆออกมาทันที ก่อนที่ทุกคนจะต้องตะลึงไปตามๆกัน นรกเป็นพยาน นอกจากผ้าปูที่นอนแล้วก็ปราศจากสิ่งใดๆอีก ไม่มีร่างกายของชายชราผู้นั้นแม้แต่น้อยนิด ผมจ้องมองเข้าไปในความว่างเปล่าอันแสนจะลึกล้ำ ชวนให้ขนพองสยองก้าวสิ้นดี เฮ้อ เสียงหัวเราะแหบโหยดังขึ้นชายเฒ่าผู้มีแต่ศีรษะวางอยู่บนหมอน อ้าปากหัวเราะแหบโหยขวดน้ำหล่นจากมือไอ้วิน ฮ่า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 ผมรู้สึกเหมือนเพดานห้องกำลังถล่มลงมา ส่วนพื้นก็ยุบหายลงไปในนรก ไอ้เหิมแหกปากหัวเราะไม่ผิดกับคนบ้าคลั่งเพนโว้ยเพนโว้ยไอ้วินร้อง แทบจะไม่ขาดคำศีรษะอุบาทนั้นก็พลันลุกขึ้นตั้งอยู่บนหมอน จ้องมองไอ้วินเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อ ข้าหิว ข้าหิวได้ยินไหมข้าหิวเลือดมานานแล้ว ไอ้วินร้องตะโกนโวกโวยออกวิ่งอ้าวนำหน้าชนประตูผางกระเด้งออกมา ครั้นตั้งหลักได้อีกครั้งก็พบว่าประตูเปิดกว้างเสียงหัวเราะชวนสยองขวัญทำให้มันเผ่นอ้าวออกไปชนกับร่างร่างหนึ่งที่ยืนขวางหน้าอยู่พอดี หญิงแก่ร่างโชกเลือด มือหิ้วหัวของตัวเองไว้ ยกขึ้นเสมอไหล่ เห็นในตาแดงฉานดาวแสงไฟจ้องเขม็งด้วยความมุ่งร้ายหมายขวัญ พวกแกเข้ามาทำไมไอ้โจรห้าร้อย โลกทั้งโลกกำลังแหลกสลายลงไป ท่ามกลางม่านตาอันพร่างพรายนั้น ผมเห็นไอ้วินกระชากมีดออกจ้วงแทงปีศาจหญิงชราอย่างบ้าคลั่ง พางหัวเราะด้วนเหมือนขบขันเต็มประดา <laughs> ไอ้เหิมแผ่เสียงโหยหวนสติสัมปชัญญะขาดผึงเพ่นพรวดลงบันไดดาวลมพัด จังหวะเดียวกับเด็กชายไว้ผมจุกยืนขวางทางอยู่พอดี ทั้งคนทั้งผีชนกันล้มกลิ้งล้มหงายหล่นขั้นบันไดหลุนๆมีผมวิ่งตามไปติดๆโดยไม่คิดชีวิต โอ้ยมาชนหนูทำไม เจ้าเด็กปีศาจร้องลั่น ไอ้เหิมลุกขึ้นได้พลันหัวเราะล่าคล้ายคนวิกลจริตเพ่นอ้าวตามหลังผมได้ยินเสียงไอ้วินหล่นบันไดตามลงมาเป็นคนสุดท้ายจำได้แต่ว่า เมื่อพ้นจากประตูรั้วมาได้ผมก็หน้ามืดตาลาย แว่วเสียงหัวเราะครั้งสุดท้ายของไอ้เหิมก่อนจะสิ้นสติสมประดีไปในพริบตาต่อมาผมมาฟื้นในบ้านเพื่อนที่อยู่ละแวกนั้นในตอนเย็นวันรุ่งขึ้น เขาบอกว่าเห็นผมเมานอนอยู่บนฟุตบาทเดียวดาย เลยอุ้มขึ้นรถมาด้วย ละเมอแต่ว่าตาแก่ไม่มีตัว ยายแก่หิ้วหัวของตัวเองไว้ เด็กผมจุกยืนขวางบันไดอะไรทำนองนี้ เขาคิดว่าผมเมามากกว่า ไอ้วินคอหักตายอยู่หน้าประตูรั้วบ้านร้าง ส่วนไอ้เหิมหายไปไหนไม่รู้ คงจะเมากันมากเกินไปละมั้งผมนอนพักอีกสองสามวันก็กลับบ้านสาบานกับตัวเองว่าจะเลิกอาชีพนี้ไปจนชั่วชีวิต ส่วนไอ้เหิมนั่นแหละครับถ้าท่านมีโอกาสผ่านไปแถวตลาดพงเพชร จะเห็นชายวิกลจริตคนหนึ่ง สารรูปเหมือนขอทาน เที่ยวเดินเตร็ดเตร่ไปมาบางทีก็หัวเราะด้วนบ่นพึมพำอะไรกับตัวเองแต่บางครั้ง ก็ปราดเข้าไปหาผู้คนที่สัญจรไปมาพลางบอกละล่ำละลักว่า ตาแก่ไม่มีหัวตัวหายไปไหนไม่รู้ ยายแก่ก็หิ้วหัวตัวเองไว้ใช้ในตาแทนตะเกียง ไอเด็กผมจุกคอยยืนขวางบันไดนั่น มันก็ยืนอยู่นั่นไงพูดจบมันก็ร้องไห้เสียงโหยหวน ดังเยือกเย็นเข้าไปในหัวใจของทุกคนที่ได้ยิน ขอเชิญทุกท่านช่วยแผ่ผลบุญให้กับดวงวิญญาณที่เร่ร่อนโดยกดติดตามและกดตีระฆังเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งเมื่อมีผีตนใหม่ออกมาอาละวาด